สูตรกาแฟปั่นที่ชงด้วย moka pot วันนี้จะมาทำเมนูคาปูปั่นค่ะ นุ่มละมุนได้รสชาติกาแฟไม่แพ้กับเราชงเครื่องชงเลยอะ สวัสดีค่ะพบกับป้าเล็ก Oriental Coffee กันอีกแล้วนะคะวันนี้ป้าเล็กจะมาแชร์สูตรกาแฟปั่นที่ชงด้วย moka pot วันนี้จะมาทำเมนูคาปูปั่นค่ะ ในสูตรแก้ว 16 ออนซ์เราจะใช้กาแฟตัวเบอร์ 5 นะคะเป็นคั่วเข้มเราจะใช้กาแฟที่ 18 กรัม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็มาชั่งกาแฟกันเลยนะคะ 18 กรัม โอเคค่ะได้กาแฟมาแล้ว 18 กรัมเราก็มาบดกาแฟก่อนใส่ไปในนี้เลย อันนี้เราใช้เครื่องบดเป็นตัว เอสเปรสโซ่ A1 นะคะอ้าวเปิดเลยค่ะ ระหว่างเปิดเราก็ warm เตารอไว้ด้วย อันนี้เรากดเพื่อให้กาแฟเขาออกมาให้หมด กดไล่ลงมา เราได้กาแฟมาแล้วคาปูชิโน่เย็นเราใช้น้ำกาแฟ3ออนเดี๋ยวเราต้องมาตวงน้ำร้อน4ออนค่ะ ได้น้ำร้อนมาเรียบร้อยแล้วเราก็เทใส่หม้อได้เลย แล้วเราก็ warm เตา เสร็จแล้วเราก็เอากาแฟที่เราบดแล้วเนี่ยมาใส่ได้เลยเขย่าเขย่านิดนิด ใส่เข้าไปเลยแล้วก็ปิดหม้อ แล้วก็ใช้ผ้าจับแล้วก็หมุนให้แน่นเลย ถ้าเราหมุนไม่แน่นเดี๋ยวน้ำเขาจะ ทะลักออกมากระเด็นออกมา มาแล้ว มาดูค่ะน้ำกาแฟกำลังขึ้นมาแล้ว นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็ปิดแล้วก็เบาไฟนะคะโอเคค่ะเราก็ได้น้ำกาแฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ที่ป้าเล็กบอกว่ามีเคล็ดลับดีๆนี่น้ำกาแฟเราร้อนใช่ไหมเดี๋ยวเราจะทำให้น้ำกาแฟเขานะ drop ลงนิดนึงเพราะว่ามันจะได้ไม่เวลาไปใส่น้ำแข็งอะไม่งั้นเดี๋ยวเขาละลายวึบไปเลยเราก็มีเคล็ดลับนี่เอาถังมาใส่น้ำแข็งรอไว้แล้วก็เอาแก้วตั้งบนนี้แล้วเราก็เทน้ำกาแฟลงไปในนี้เลย เทลงไป แล้วเดี๋ยวเราก็มาเตรียมส่วนผสมว่าคาปูชิโน่ปั่นของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าเป็นสูตรเย็นเราใส่1ออนครึ่งพอเป็นเมนูปั่นเราเพิ่มเป็นอีก1ออนรวมแล้วเป็น2ออนครึ่งค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ1ออนครึ่งก่อนผสมลงไปเลย แล้วก็อีก1ออน ทีนี้ถ้าเป็นคาปูปั่นเนี่ยปกติคาปูเย็นมันมีฟองนมอันนี้เราเดี๋ยวใส่นมสดไปนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเป็นเอสเปรสโซ่ปั่นซะก็ใส่ไปประมาณ1ออนพอ เติมลงไปค่ะ อันนี้สำหรับแก้ว16ออนนะคะเราก็คนให้เข้ากันเลยคนให้เข้าละลายพอละลายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็มาเตรียมน้ำแข็งสำหรับแก้ว16ออนเราก็เอาแก้วนี้ตวงน้ำแข็งเลย ตักน้ำแข็งไป1แก้วเต็มๆใส่เลย แล้วเราก็เอากาแฟที่เราชงไว้เนี่ย เทใส่ไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็ใส่ผงปั่นผงปั่นเนี่ยของเฟปเป้ ช่วยให้เครื่องดื่มเราไม่แยกชั้นเราปั่นแล้วตั้งไว้นานยังกินได้หมดแก้วเลยใส่ไปเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะปั่นกันเลยนะคะแล้วก็ปั่นได้เลยค่ะ เราก็มาเทใส่แก้วได้เลยค่ะ เมนูคาปูชิโน่ปั่นนี่เนียนกริบเลยค่ะ ได้แล้วค่ะคาปูปั่นปิดฝา เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำคาปูปั่นเหมือนกันสำหรับแก้ว22 ออนค่ะแก้ว22 ออนเราจะใช้กาแฟที่22 กรัมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาชั่งกาแฟกันก่อนเลย โอเคค่ะได้กาแฟมาแล้วเราก็บดกาแฟก่อน เปิดเลยค่ะ ก็วอร์มเตาไว้ด้วย พอเป็นแก้ว22 ออนเราใช้น้ำกาแฟที่4 ออนเราต้องตวงน้ำร้อนมา5 ออนค่ะ ใส่น้ำร้อนไปในหม้อเลยนะคะ แล้วเราก็เอากาแฟมาใส่กลวยนี่เลยใส่บาสเกตนี้ไว้ โอเคค่ะหมดแล้วกาแฟแล้วก็กดๆนิดนึงใส่เข้าไปเลย หมุนให้แน่นเหมือนเดิม ตั้งเตาได้ มาแล้ว โอ้ยครีมมาออกมาหอมฟุ้งขึ้นมาเลยพอน้ำกาแฟขึ้นมาได้กลิ่นเลยปิดฝานะแล้วก็เบาไฟนิดนึงให้อยู่ไฟกลาง รอให้เขาเดือดสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยเบาไฟแล้วก็ยกลงได้เลยโอเคเขาเดือดเต็มที่แล้วเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็ยกลงเราเอาแก้วตั้งรอไว้แล้วได้เย็นๆแล้วก็เทน้ำกาแฟใส่ลงไปเลยค่ะเทให้หมดหม้อเลย เดี๋ยวเราก็มาเตรียมส่วนผสมถ้าเป็นคาปูชิโน่ปั่นแก้ว22 ออนถ้าเป็นเย็นเราใส่นะนมผสม2 ออนแต่เดี๋ยวพอเป็นปั่นเราเพิ่มเป็นอีก1 ออนก็รวมแล้วเป็น3 ออนใส่นมผสมเลยนะคะอันนี้ใส่ไปเลยเต็มแก้ว1 ออนครึ่ง เพราะว่าเวลาใส่เราจะไม่ใช้ช้อนขูดไงเราเทแล้วก็หมุนฟรับอันนี้เป็นสูตรของโอเรียนทัลเลยกระเด็นนิดนึง พอเป็นคาปูปั่นเดี๋ยวเราใส่นมจืดไปสัก1 ออน เพราะว่าปกติคาปูเราต้องมีฟองนม top หน้าแล้วเราก็คนให้เข้ากันคนให้ละลาย แล้วเราก็มาเตรียมน้ำแข็ง คนละลายเรียบร้อยแล้วเอาแก้ว22 ออนตักน้ำแข็ง1แก้วนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วเราก็เอากาแฟที่เราคนไว้เนี่ยใส่ไปได้เลย แล้วเราก็ใส่ผงปั่นเฟปเป้ของดาวินชี1ช้อนค่ะช่วยให้เครื่องดื่มเราไม่แยกชั้นจะได้แลพรีเมียมปั่นแล้วตั้งทิ้งไว้ยังกินได้หมดแก้วเลย แล้วเราก็เริ่มทำการปั่นได้เลยนะคะปิดฝาให้แน่นก่อนปั่นเลยค่ะ นี่เนียนกริบเลยเราก็มาเทใส่แก้วได้เลยค่ะ ใส่แก้วได้เลยนะคะ เขย่าเขย่านิดนึงเทคนิคการเทมันเทง่ายไม่ยาก เรียบร้อยค่ะ เมนูคาปูชิโน่ปั่นสำหรับแก้ว16 ออนแล้วก็22 ออนรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ เริ่มที่คาปูปั่นก่อนสำหรับแก้ว16 ออนดูด นุ่มละมุนได้รสชาติกาแฟไม่ถือว่าหวานมากกำลังกลมกล่อมพอดี รสชาติกาแฟเข้มข้น ไม่แพ้กับเราชงเครื่องชงเลยต่อไปเป็นแก้ว22 ออนเดี๋ยวลองชิมดูซิว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไง มันดีมากเลย อร่อยเข้มข้นกลมกล่อมได้รสชาติกาแฟ ไม่ได้ว่าแตกต่างจากเครื่องชงเลยก็คือใกล้เคียงกันเลยอร่อยถ้าเกิดเราชอบเข้มๆกว่านี้หรือว่าชอบหวานมันเราก็สามารถเพิ่มหรือลดกาแฟได้ชอบหวานเราก็เพิ่มนมไปหวานน้อยเราก็ลดลง สำหรับวันนี้ป้าเล็กก็มาแชร์สูตรเมนูปั่นแก้ว16 ออนกับ22 ออนที่ชงด้วย moka pot นะคะ ถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Oriental Coffee แล้วก็เป็นกำลังใจให้ป้าเล็กทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ป้าเล็กไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ